Hello everybody สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอินทิชาช่วยไทยนะคะ หรือว่าชื่อคุณครูดีมค่ะ วันนี้นะคะดิฉันมี Clip video สื่อการสอนดีๆนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เรื่อง preposition นะคะ มานำเสนอให้กับท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านได้รับชมค่ะ หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ Preposition ค่ะ หรือว่าในภาษาไทยนะคะ เราจะเรียกคำนี้ค่ะว่าคำบุพบทนั่นเองค่ะ โดยคำบุพบทนะคะ เราจะใช้อธิบายค่ะอยู่ สาม สิ่งหลักๆ นั่นเองค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของ time ค่ะ หรือที่เรียกว่าเวลานั่นเองค่ะ สอง ค่ะก็คือเรื่องของ place ที่แปลว่าสถานที่ค่ะ ใช้บ่งบอกตำแหน่งหรือว่าสถานที่นะคะ สาม ก็คือ direction ค่ะ หรือว่าทิศทางนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดกันเพียงแค่หนึ่งประเด็นเท่านั้น นั่นก็คือเรื่องของ place นั่นเองค่ะ หากหลายคนสงสัยนะคะว่า what is preposition of place preposition ของ place นะคะ คำบุพบทของสถานที่มันคืออะไร เราลองมาดูตัวอย่างกันง่ายๆเลยค่ะ จากรูปนะคะเราจะเห็นว่ามีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวค่ะ Is it a chair และมี a cat อยู่ตรงไหนคะ อยู่บนเก้าอี้นั่นเองค่ะ โดยตัวสีแดงๆนะคะ นั่นก็คือคำว่าบนค่ะ คือสิ่งที่บอกตำแหน่งของแมวนั่นเองค่ะ หากถอดประโยคนี้ออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะได้ว่า a cat is on the chair A cat is on the chair และ on ค่ะ แทนตำแหน่งของแมวนั่นเองค่ะ หากกล่าวได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ว่าหน้าที่หลักๆของ preposition of place นะคะ มันคืออะไรค่ะ preposition of place นะคะ is indicates where something or someone is located located ก็คือตำแหน่งค่ะ หรือว่าที่ตั้งนะคะ หากแปลเป็นไทยค่ะ คำบุพบทนะคะ ที่บ่งบอกถึงตำแหน่งค่ะของคน สัตว์ สิ่งของว่าอยู่ที่ใดบ้างค่ะ ดังตัวอย่างที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ หากเราพอที่จะเข้าใจเรื่องของ preposition of place กันแบบคร่าวๆแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูมี common preposition of place ค่ะ หรือคำบุพบทแบบง่ายๆค่ะ ที่เราสามารถเจอกันได้ในแบบฝึกภาษาอังกฤษทั่วไปเลยค่ะ โดยเรานะคะจะมีพระเอกค่ะ เป็นเจ้าสุนัขตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ preposition of place เนี่ยมีหน้าที่ระบุค่ะ ตำแหน่งนะคะที่ตั้งของคนสัตว์หรือสิ่งของ วันนี้แหละค่ะ เราจะมีเจ้าตูบตัวนี้เป็นตัวแทนของสัตว์ว่าอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ สำหรับ common preposition คำแรกนะคะ ก็คือคำว่า beside B E S I D E beside ที่แปลว่าข้างค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เอ เจ้าตูบตัวนี้อยู่ตรงไหนคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยค่ะ เจ้าตูบตัวนี้กันก็คือ the dog นั่นเองค่ะ The dog is beside the ball. The dog is beside the ball. อยู่ข้างๆกับลูกบอลนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ สองตัวสั้นๆเลยค่ะ I N in in ที่แปลว่าในค่ะ ลองมาดูภาพตัวอย่างกันนะคะ ชัดเจนนะคะ The dog is in the dog house. The dog is in the dog house. สุนัขอยู่ในบ้านของสุนัขนั่นเองค่ะ สุนัขอยู่ข้างในบ้านนะคะ คำที่สามค่ะ อาอาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ยังคงมีคำว่า in อยู่ค่ะ นั่นคือคำว่า in front of in front of อ่านได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ แปลว่าข้างหน้านั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะตำแหน่งของเจ้าสุนัขจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ นั่นคือ The dog is in front of the dog house. The dog is in front of the dog house. สุนัขค่ะ อยู่ข้างหน้าบ้านของสุนัขนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ B E H I N D behind behind แปลว่าข้างหลังนั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างภาพกันเลยนะคะ The dog is behind the dog house. The dog is behind the dog house. สุนัขค่ะ อยู่ตรงไหนคะ behind อยู่ข้างหลังบ้านสุนัขนั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะ คำต่อไปค่ะ B E T W E E N between between แปลว่าระหว่างค่ะ ข้อแตกต่างของคำว่าระหว่างกับคำอื่นๆนะคะ คือการบอกตำแหน่งที่ต้องมีสิ่งของอยู่ทั้งทางซ้ายและทางขวาค่ะ คือเราจะอยู่ตรงกลางนั่นเอง The dog is between the dog house and the tree. The dog is between the dog house and the tree. สุนัขอยู่ตรงกลางค่ะ ระหว่างบ้านสุนัขและต้นไม้นั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ U N D E R under under คำนี้นะคะ แปลว่าใต้นั่นเองค่ะ จากรูปนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าเจ้าสุนัขอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะคะ ดังประโยคภาษาอังกฤษค่ะ The dog is under the tree.
The dog is under the tree. เจ้าสุนัขค่ะอยู่ใต้ต้นไม้เลยค่ะ และคำสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะคือคำว่า above above A B O V E above ค่ะ แปลว่าอยู่เหนือนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะจะเปลี่ยนพระเอกเป็นเจ้าผีเสื้อค่ะ นั่นคือ the butterfly is above the dog ตำแหน่งหลักจะอยู่ที่ผีเสื้อแล้วนะคะ The butterfly is above the dog ผีเสื้อค่ะ อยู่เหนือสุนัขนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนจะได้เห็นแล้วนะคะว่า preposition of place ของเราเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง ใช้ระบุตำแหน่งสิ่งของต่างๆ ว่าอยู่ตรงไหน รวมถึงรู้จักกับ common preposition of place หรือคำบุพบทที่ใช้บอกตำแหน่งทั่วๆไปของเรานะคะ ต่อไปค่ะเราจะมารีวิวหรือว่ามาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วค่ะว่ามีทั้งหมดกี่คำก่อนที่เราจะไปเล่นเกมสนุกๆกันท้าย Clip video ค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ beside ข้าง in ใน in front of ข้างหน้า behind ข้างหลัง between ระหว่าง under ใต้ และ above เหนือค่ะ สำหรับเกมที่เราจะได้เล่นนะคะ นั่นก็คือ Memory Game ค่ะ เกมทดสอบความจำนั่นเองสำหรับวิธีการเล่นนะคะ how to play the first one ค่ะ กฎข้อแรกเลย look at the picture on the screen มองที่รูปค่ะ บนจออย่างตั้งใจนะคะ ข้อ สอง remember where everything is จดจำทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง และสุดท้ายค่ะ then answer the question และตอบคำถามค่ะ ห้า ข้อนะคะ ไม่ยากเลย พร้อมแล้วไปเลยค่ะ มีเวลาให้ทั้งหมด สิบห้า วินาทีนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ Where is the dog? Where is the dog? สุนัขอยู่ที่ไหนคะ เรามาดูตัวเลือกกันเลยค่ะ Where is the dog? A. It is on the window. มันอยู่บนหน้าต่าง B. It is under the sofa. อยู่ใต้โซฟาหรือเปล่า และ C. Is in front of the sofa. อยู่ข้างหน้าโซฟาไหมคะ ตัวเลือกนะคะคำตอบก็คือ choice C นั่นเองค่ะ is in front of the sofa. In front of แปลว่าข้างหน้านะคะ อยู่ข้างหน้าโซฟานั่นเอง ข้อสองค่ะ Where is the lamp? Where is the lamp? Lamp ก็คือโคมไฟนะคะ โคมไฟอยู่ตรงไหนค่ะ เราลองมาดูตัวเลือกกันนะคะ Where is the lamp? A is it on the bed อยู่บนเตียง B is under the window อยู่ใต้หน้าต่าง และ C is it beside the sofa อยู่ข้างๆโซฟาไหมคะ คำตอบค่ะ ข้อ C นั่นเองค่ะ It is beside the sofa beside คือข้างๆนะคะ อยู่ข้างๆโซฟานั่นเองค่ะ โคมไฟ ข้อถัดมานะคะ Where is the teddy bear? Where is the teddy bear? Teddy bear คือตุ๊กตาหมีค่ะ ตัวสีน้ำตาลค่ะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ข้อนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เรามาดูตัวเลือกกันเลยค่ะ Where is the teddy bear? A is it on the bed อยู่บนเตียง B is it above the picture อยู่เหนือรูปภาพ หรือว่า C is it under the window อยู่ใต้หน้าต่าง คำตอบค่ะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ Where is the teddy bear? คำตอบคือข้อ A ค่ะ Is it on the bed? Is it on the bed? อยู่บนเตียงนั่นเองค่ะ on ที่แปลว่าบนนะคะ ข้อถัดมาค่ะ Where is the dog? Where is the dog? เจ้าสุนัขอยู่ตรงไหนคะ สังเกตดีๆนะคะ มันอยู่ตรงไหน เราลองมาดูตัวเลือกกันเลยค่ะ Where is the dog? A is it on the box? B is it in the box? And C is it under the box? ถ้าเราจำ preposition of place ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราจะตอบถูกเลยค่ะ Where is the dog ค่ะ คำตอบก็คือ B นั่นเองค่ะ Is it in the box? In นะคะ in ที่แปลว่าในค่ะ มันอยู่ในกล่องนั่นเองค่ะ ข้อถัดมานะคะ Where is the window? Where is the window? Window คือหน้าต่างนะคะ หน้าต่างอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนของภาพนี้ เราลองมาดูตัวเลือกกันเลยค่ะ Where is the window? A is it on the table อยู่บนโต๊ะหรือเปล่า B is it above the sofa อยู่เหนือโซฟาหรือ C is it between the lamp คำตอบนะคะ Where is the window? หน้าต่างอยู่ตรงไหน คำตอบคือข้อ B ค่ะ It is above the sofa อยู่เหนือโซฟาขึ้นไปค่ะ จากภาพเลยนะคะ อยู่เหนือโซฟาขึ้นไปค่ะ หากทุกคนนะคะได้รับชมคลิปนี้แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนนะคะ ในการที่ได้รับชมนะคะ หากคลิปนี้มีสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดประการหนึ่งไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ